งามมาแต่เขาไม่ได้ทำเหตุแห่งปัญญาที่จะเอาไว้ใช้ในการดับทุกข์ในชีวิตของเขาได้ นั้น
อืม
มันเหมือนเราปลูก เราปลูกพริกอะเราจะไปเอามะนาวไม่ได้อะคือเราก็ต้องแบบบางทีต้องสอนนักเรียนบอกว่ายูมีปัญหาในชีวิตอะยูต้องใช้ปัญญาในการแก้แต่ยูไป ปล่อยแบบมีปัญหาด้านการเงินไปปล่อยปลาหมออย่างเงี้ยไอ้ไม่ไปไป
อืม
เออ
ไม่ใช่ไปปล่อยปลาหมอไปปล่อยปลาไหลป่วยไข้ไปปล่อยปลาปลาหมอปลามันยังไม่รู้เลยว่ามันชื่อหมอ
อืมอืม
แล้ว แล้วมึงไปปล่อยเนี่ยมึงคาดหวังว่ามึงจะได้อะไรกลับมาปัญญาในการแก้ปัญหามึงยังไม่เห็นเลยว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร
จริงๆเนาะคนบางคนไม่รู้ด้วยตัวเองชื่อหมอปลาไปชื่อได้ยังไงหมอปลา <laughs> เงาะน่ารักมากเลยฉันชอบเงาะ
เก่งจังเลยอ่ะทำไมเธอไปตรงนี้ได้อ่ะ
เมื่อกี้พี่ง้อพูดถึงเรื่องการปลูกพริกเราต้องได้พริก อาจารย์ยิ่งศักดิ์แกปลูกพริกแต่แกได้มะเขือนะ แกไปขโมยข้างบ้านเขามา
แล้วก็กูจบด็อกเตอร์ทางเกษตรไงกูก็ปลูกพันธุ์ข้ามเผ่าพันธุ์ทำไม
ไม่ แกไปขโมยของเขามาพี่ง้อแกไม่ได้ปลูก
เอออาจารย์เบียร์คะเรื่องราวมันไปทางนี้ได้ยังไงคะ
<laughs> ตั้งแต่อาจารย์นั่งมาตลอครูเงาะมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะแต่ขำอย่างเดียว
เงาะทำเหตุ เราทำเหตุอะไรกันมาคะ
<laughs> อ่ะทีนี้เราจะเข้าเรื่องดีกว่าเนาะเข้าเรื่องเป็นเรื่องๆไป
ค่ะ
ทีนี้ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์จั่วหัวเรื่อง การทำบุญทีนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แกป่วยนะเพราะว่าแกเหมือนจะเป็นไข้หน่อยหนึ่งแกบอกว่าแกอาจจะแบบไม่ค่อยมีแรงในการตอบโต้หรือลบราค่าฟันกับใครในวันนี้แล้วก็เสียงแกอาจจะกระแอมกระออมหน่อยหนึ่งแล้วก็ร่างกายแกจะแบบว่าอ่อนแรง วันนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะแบบไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยแบบว่า
อันนี้คือไม่เต็มที่เหรอคะ
เน้นซอฟลงไปเยอะแล้วล่ะค่ะ
<laughs> นี่คือป่วยแล้วก็กินยาไปแล้วทีนี้เราลองมาวิพากษ์ล่าสุดเนี่ย อาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณเงาะแล้วก็หมอปลามันมีประเด็นเรื่อง ข่าวออกเรื่องชู้สาวเยอะมากช่วงนี้ จนแบบเป็นดราม่าเต็มประเทศแล้วมันต่อเนื่องมากเลยแล้วล่าสุดก็ยังมีอีกที่ว่าเมียหลวงท้องแล้วก็ไปทำลายชีวิตจนเมียน้อยชีวิตมันเมียน้อยจนแบบว่า ล่มจมไปเลยแบบตายอ่ะแล้วปรากฏว่าก็มีบางกลุ่มที่แบบแตกออกไปสองฝั่งฝั่งหนึ่งคือเห็นใจเมียหลวง แม้จะไปทำลายชีวิตเขานะแต่ก็มีมุมเห็นใจอีกมุมนึงเนี่ยก็สาปส่งเลยว่าเอ้ยทำไมทำแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไปกันคนละทางสองทางทุกมันทุกทุกอย่างมันมีมุมของมันเนาะทีนี้ก็เลยอยากจะฟังมุมมองของแต่ละคนในหลักของศีลธรรมจริยธรรมว่าไอเหตุตอนเนี้ยที่มันกำลังแบบผิดลูกผิดเมียเอ่ยการนอกใจเอ่ยการทำร้ายกันและกันเอ่ยจากการที่เรามีความรักหรือความยึดมั่นถือมั่นทั้งหญิงและชายเนี่ยเราจะ คือเราจะต้องมีทางออกทางแก้หรือมุมมองความคิดยังไงให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันโดยไม่สร้างเหตุแบบเนี้ยขึ้นให้มุมมองกับสังคมว่าต้องใช้ชีวิตหรือมีมุมมองความคิดยังไงอย่างนี้เดี๋ยวลองเริ่มจากหมอปลาก่อนเลยก็ได้เนาะ
อาจารย์ เอ่อมุมมองของของผมเนี่ย ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ย คนมันนอกใจง่ายขึ้นเพราะมันมีโซเชียล โซเชียลเนี่ยมันใช้ ในทางที่ผิดอะเยอะมากกว่าในทางที่ถูก ผู้หญิงผู้ชายบางคนอาจารย์ เวลาเขากดไลค์กด ถามคำถามแบบ มันมันมันน่าคิดไปต่อซึ่งมันมันคล้ายๆหมาหยอกไก่ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันเยอะมากมันก็ทำให้คนที่อ่อนต่อโลกในคำ คำชมพวกนี้มันก็หวั่นไหวแล้วเมื่อเกิดอาการนอกใจ กันเกิดขึ้นผมว่ามันเริ่มมาจากโซเชียลโซเชียลอ่ะมันเริ่มทำร้ายพวกเรามันเราจะบอกว่าเฮ้ย เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมีจานแต่มันไม่มากขนาดนี้ แต่ที่มันมากขนาดนี้เพราะนี่แหละอาจารย์เรากำลังใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องศีลเนี่ยก็เรียกว่าเรื่องกามอารมณ์เนี่ยเยอะมากเกินไปอาจารย์ ถ้ามุมมองผมนะแต่ถามว่าถ้าเป็นผมเนี่ย
อืม
ผมว่าไอ้ผมก็เอ่อสงสารไอ้ตัว คนท้องและคนที่เสียชีวิตนะแต่สิ่งที่ผมสมเพชคือตัวผู้ชาย คือมันไม่มีคำว่าเป็นแมนเลยอาจารย์ นะคือเมื่อตัวเองเนี่ยมากๆในกามเนี่ยสิ่งที่ตัวเองต้องทำเนี่ยหนึ่ง อย่าปล่อยให้ผู้หญิงตั้งครรภ์หรือคุณไปซื้อกินเอาดีกว่าแต่ถ้าคุณอยู่แบบเนี้ยการ สูญเสียมันก็ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนอาจารย์
อืม
ผมอะสมเพศผู้ชายแต่ผมผมก็เข้าใจอารมณ์ว่าทำไมเขาต้องไปทำไหมเขาอาจจะไม่มีเจตนาถึงขั้นให้เสียชีวิตหรอกแต่ด้วยอารมณ์มันพาไป และผมคิดว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ ผมว่าคงจะไม่เสียคนเดียวหรอกน่าจะทั้ง เจ็ดชั่วโคตรเลยอาจารย์
แวะได้
อ่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต่อเลย
อ่ะทำไมต้องมาลงที่ฉันฉันจะฟังเงาะ
อ๋อก็เห็นพลาดไปหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์พอดีนึกว่าจะตอบโต้อ่ะงั้นเราครูเงาะก่อนเลย
เธอ ง้อขอตอบเป็นสองทางแล้วกันทางโลกก่อนแล้วคือถ้าเราจะพูดกันในเรื่องของโซเชียลมีเดียเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยมันมันมีสิทธิ์มีมีส่วนจริงๆแต่คือเราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างทุกการกระทำมันอยู่ที่ฐานเนี่ยฐานจิตของเราเนี่ยทีนี้จิตมนุษย์ส่วนใหญ่ในยุคนี้มันไม่เคยฝึกกันเลยเมื่อเราเราได้ยินคำว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเราได้ยินมาหมดอ่ะแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าอันนี้มันคือคำตัดต่อเพราะคำจริงๆที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เนี่ยท่านความหมายของท่านคือสัตว์ที่ฝึกฝนตนเองแล้วนั้นนั่นแลสัตว์ประเสริฐแปลว่าถ้าเรายังไม่เคยฝึกตนอย่าหาญกล้าเรียกตัวเองว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐเด็ดขาดเราก็คือโฮโมเซเปียนสัตว์สองเท้าเลี้ยงลูกด้วยนมไม่ต่างจากหมูหมากาไก่ ความที่มันจะทำให้เราต่างจากสัตว์ทั่วไปได้คือการฝึกตนก็คือฝึกใจ ทีนี้ปัญหาคือ พอยุคนี้ไม่เอาศาสนากันแล้วกูไม่ฝึกทรงฝึกใจศาสนาเป็นเรื่องคร่ำครึไปคิดซะอย่างนั้นยังไม่พอแถมยังมีตัวกระตุ้นที่มันมากรุมเร้าใช่ไหมคะแบบเดี๋ยวก็มีผู้หญิงมานั่นนี่แล้ว สังคมค่านิยมที่ Western ทางฝั่งตะวันตกมันอัดสื่อเราอะว่าเราต้องสวยต้องรวยต้องเก่งต้องดังต้องนมใหญ่ต้องผิวขาวต้องมีซิกแพคคือมันใส่แบบอัดมา ว่าของดีอะเป็นแบบนี้อุ้ยเจอไหน อันไหน คือเอาโทษทีค่ะต่อนะคะคือพอเรา ถูกสิ่งแวดล้อมอ่ะ อ๋อตายแล้วพักอารมณ์ไม่ทันเลยนี่แม่เอ็นดู คือพอเราถูกสิ่งแวดล้อมอะค่ะอัดเข้ามาเด็กอะอย่างพวกยุคเราเนี้ย ยุคยุคง้อในง้อง้อเป็น Gen X ตอนปลายนะเป็น Y ตอนต้น กว่าเราจะอิจฉาคนได้อะเรายังมี เรามีฤดูกาลนะถูกว่าเราเราต้องแบบอ้าวสอบทีนึงอ่ะอีนี่ได้ที่หนึ่งอ้าวเอ่อกีฬาสีทีเอาทำไมมึงได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์มันจะมีช่วงอิจฉาเป็นฤดูกาลอ่ะแต่เด็กยุคนี้มันลืมตามามันเปิดมือถืออ่ะมันรู้สึกว่ามันด้อยกว่าคนอื่นได้เลยอ่ะมันเปิดมาปุ๊บอ่ะคนนี้ไลค์เยอะกว่ากูคนนี้หุ่นดีคนนี้ขึ้นนอนบนกองเงินกองทอง อะไรคือสิ่งที่วัดก็คือของพวกนี้ที่เอามาวัดเขาฉะนั้นเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้มาในสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเอาตัวเข้าแลกอย่างง้อเนี่ยแฟนง้อนะ เชื่อไหมมีผู้หญิงติดต่อทุกวัน ส่งมายิ่งวันไหนถ้าลงรูปคู่หรือง้อแฟนง้อนะลงรูปคู่ง้อเมื่อไหร่นะผู้หญิงจะเข้ามาทันทีจะแบบ เออพี่ดูเป็นแฟนคุณง้อเหรอคะนัดเจอกันหน่อยไหมคะคือแบบ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางพอเราดูปุ๊บเราก็แบบโถถังลูกเอ้ยคือเขาขาดความมั่นคงจากภายในอย่างรุนแรงอ่ะแล้วเขาไม่ไม่รู้จักวิธีในการทำให้ตัวเองอ่ะแข็งแกร่งมันเลยเกิดปัญหาสังคมแล้วยิ่งเอาพูดตรงๆนะ บ้านเมืองเรา คนสนใจกับอะไรบ้างอ่ะวันนี้โลกมันกำลังจะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นคนไม่สนใจ มันสนใจกันผัวเขาเมียใครใครทิ้งใครใครแย่งแฟนใครใครผัวใครใครเมียใครวันวันดูแต่ข่าวแบบเนี้ย มันก็ทำให้จิตเราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของใครการตบแย่งผู้ชายกันมันไม่ได้เพิ่งมียุคนี้นะสมัยว่าอยู่มสามไอ้เพื่อนที่โรงเรียนมันก็ตบแย่งผู้ชายกัน หน้าอนาถมันมีมายาวนานทีนี้ถ้าเราจะตอบแบบทางธรรมอ่ะเมื่อกี้ก็ตอบแบบทางโลกถามว่าตัวกระตุ้นมันมีส่วนไหมมีส่วนแน่นอนแต่ตัวกระตุ้นน่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าเราเป็นคนที่มั่นคงภายใน อย่างยกตัวอย่างผู้ชายบางคนเนี้ยที่ผู้หญิงมาอ่อยมาอะไรแต่เขารักแฟนเขาเขาซื่อสัตย์กับแฟนเขาเขาหนักแน่นมั่นคงเขาก็ไม่ไปไม่บ้องไม่แวกใช่ไหมคะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูในเรื่องแย่งผัวแย่งเมียเนี่ยถามว่ามันเป็น มันเป็นของของโลกอะถ้าเราพูดตรงๆนะง้อไม่ได้แบบ พูดให้มันดูโลกสวยนะแต่มันมีมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรถ้ามันไม่มีมาพระพุทธเจ้าไม่ระบุเรื่องศีลมาให้พวกเราหรอกใช่ไหมคะ ท่านระบุเรื่องศีล ศีลมาให้พวกเราเพราะท่านรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่คนในโลกอ่ะผู้ไม่ฝึกจิตอ่ะมันจะไหลลงไปทางเนี้ยแน่ๆไม่ไปฆ่าเขาทำร้ายเขาไปขโมยเงินเขาโกงเขาเป็นชู้เขาโกหกเขาแล้วก็มอมเมาตัวเองด้วยสิ่งสารพันท่านรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นทุกข์ของคนทั้งโลกท่านก็เลยสอนอ่าให้ผู้คนเนี่ยมีสติและปัญญาแต่ปัญหาคือ เรามีหมดอะสมองเนี่ยแต่เราไม่เคยใช้มันอะเหมือนถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เขาบอกสมองส่วนหน้าอ่าวิทยาศาสตร์เขาจับเรื่องจิตไม่ได้มานัก neuroscience เขายังหาไม่เจอเลยว่าสติอยู่ตรงไหนบนร่างกายแต่เขาใช้จับระบบจิตเอ้ระบบสมองเขาบอกสมองส่วนหน้าเนี่ยถ้าสมองส่วนหน้าไม่ได้รับการพัฒนาเลยเช่นถูกเลี้ยงดูมาแบบโดนด่ามาตั้งแต่เด็กถูกทำร้ายร่างกายถูก abuse หรือถูก spoil อย่างรุนแรงสมองส่วนหน้าจะตีบและคนที่สมองส่วนหน้าตีบมักจะพบในผู้ป่วยจิตเวชและ ผู้ต้องขัง
อืม
เมื่อพอไปเช็คแล้วพวกเนี้ยสมองส่วนหน้าจะตีบหมดเลยคือมันจะไม่ได้ถูกพัฒนาในเรื่องของคิดผิดชอบชั่วดีหิริโอตตัปปะสมองตัวเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าสมองนูโรเขาเรียกว่าสมองหิริโอตตัปปะอาจจะพูดง่ายๆนะคะสมองผิดชอบชั่วดี เรา ไม่แล้วมนุษย์เป็นสัตว์ประเภทเดียวนะเอาจริงๆที่ฝึกตัวเองได้ คือหมายถึงว่าหมาแมวเนี่ยเราสอนมันขอมือแต่สอนเสร็จมันไม่เคยไปฝึกซ้อมด้วยตัวเองมีไหมพี่ใครเลี้ยงหมาแล้วไปยืนหามือยกมือกูจะซ้อมให้สมเกียรติภูมิแม่กูที่สอนมาไม่มีนะแต่มนุษย์เป็นสัตว์ประเภทเดียวที่พอฟังการเรียนรู้ปุ๊บเฮ้ยเอาไปซ้อมไปซ้อมได้เว้ยฉันจะฝึกใจเว้ยฉันจะเป็นคนดีฉันจะหัดห้ามใจเว้ย แต่ปัญหาคือทุกวันนี้เราไม่ใช้ความเป็นมนุษย์ให้สมความเป็นมนุษย์เลย เราไหลไปตามสิ่งที่มากระทบเพราะเราไม่เห็นความสำคัญของการฝึกจิต อย่างเงี้ยค่ะง้อยกตัวอย่างนักเรียนง้อคนหนึ่งเป็น เป็นคนดีมากๆเป็นนักธุรกิจผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีมากๆแล้วก็มีครอบครัว วันหนึ่งก็มาหาง้อแล้วก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่า ครู พี่ นอกใจแฟน พี่ไปเจอผู้ชายคนนี้ แล้วพี่แบบมันมันเกิดความสัมพันธ์แบบแล้วพี่ไม่ได้เกลียดแฟนพี่นะแต่พี่แล้วเขาก็รู้สึกผิด น้องเลยเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะเป็นคนไปชี้ผิดชี้ถูกว่า อะไรเป็นอะไรสัตว์โลกเขามีกรรมเป็นของตนเขามีกรรมสัมพันธ์กันมา เขาเคยเป็นผัวเป็นเมียกันมาไม่รู้กี่ชาติเราเกิดมากี่ครั้งอะเราเห็นคนนี้แต่เราต้องรู้ว่าหักห้ามใจคือยังไงผู้หญิงคนนี้ใช้อะไรรู้ไหมคะคือเขาบอกว่า พี่พยายามรักษาศีลนะแต่ว่ามันใจของพี่มันมันไปหาเขาตลอดเลยผู้หญิงคนนี้ใช้วิธีเดียวเลย เขาระลึกพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เขาทำแค่นี้เลยเขาบอกว่าทั้งวันของเขาคือพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งประเสริฐข้าพเจ้าพระธรรมเป็นที่พึ่งประเสริฐพระสงฆ์เป็นที่พึ่งประเสริฐพอเขาใส่พอจิตมันเป็นอกุศลนะมันถูกแทนด้วยมหากุศลใส่ใส่ใส่เข้าไปอ่ะ
อืม
เขาเจอครูอีกอาทิตย์เดียวหลังจากนั้นเขาบอกว่าครูเงาะที่ตัดขาดได้แล้วนะ
อืม
คือกำลังของจิตมันเกิดเพราะเขาตั้งใจที่จะฝึกฝน
อืม
ฉะนั้นวันนี้ใครจะฆ่ากันเพราะแย่งผัวแย่งเมียทะเลาะกันอะไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเกิดมาตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าอยู่และก่อนที่พระพุทธเจ้าจะจะมีขึ้นด้วยซ้ำมันมีมาอยู่แล้วเพราะมันนี่คือมนุษย์นี่คือโทษของวัฏฏะสงสารใช่ไหมถ้าเราเคยฟังเรื่องราวที่ในอดีตเด็กคนนี้ วางยาคนนี้ตายไปเป็นแม่ไก่เป็นงูกัดกันเดี๋ยวก็มาเป็นยักษ์ฆ่ากันผัดกันฆ่ากันมา ไอ้เขาฆ่ากันเนี่ยเพราะเขาไม่รู้แต่เราอ่ะเป็นผู้ไป แจมโทษของเขาอ่ะ แล้วเราก็ไม่ฝึกตนอ่ะทุกวันนี้ง้ออ่านข่าวแล้วก็บอกตรงๆนะ มันมีนะก็ความอยากรู้อยากเห็นตามสันดานมนุษย์พอเปิดเห็นข่าวเนี่ยข่าวกระทืบ ผู้หญิงเอ่อเนี้ยพออ่านปุ๊บอ่ะถ้าเป็นเงาะในอดีตนะ เมาส์ร่วมเลยคือจะเข้าไปเลยแบบว่าโอ้โหแรงมากโอ้โหท้องแปดเดือนแรงแม่มหาศาลมากอะไรอย่างเงี้ยคือก็คงจะอินไปกับเขาแล้วอีแฟนมันเป็นอะไรทำไมถึงไม่ออกมาช่วยคือก็คงเมาส์ไปตามตามจิตของเรา
อืม
แต่พอมาวันนี้หลังจากที่แบบ ฝึกมาอย่างเงี้ยมันมองแล้วก็โอ้เขาเป็นสัตว์สัตว์โลกที่เต็มไปด้วยความไม่รู้เนาะเขาก็สร้างวิบากใหม่จากวิบากเดิมของเขาเขาฆ่ากันมากี่ชาติแล้วเขากระทืบกันมาอย่างนี้กี่ภพกี่กี่หนแล้วแล้วเขาก็ตามมาฆ่ากันอีกแล้วเขาก็ยังไม่ฝึกแล้วเขาก็ลงไปอยู่ในที่ที่เป็นอบายภูมิอีกแน่ๆถ้าเกิดเขายังไม่แปรเปลี่ยนตัวเองเนี่ยก็วนเป็นวงจรอุบาทแล้วเนี่ยถ้าจะโทษอะไรสักอย่างอาจารย์ต้นจะบอกเสมอว่าถ้าจะโทษอะไรสักอย่างนะ โทษวัฏฏะสงสารเถอะอย่าโทษอะไรเลย
อืม
เพราะภัยของวัฏฏะสงสารมีอยู่พระพุทธเจ้าเห็นทางออกแล้วแล้วเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ไม่สนใจที่จะพัฒนาวิชาทางจิตเนี่ยมันก็ไปเป็นส่วนหนึ่งของทุกข์ของสิ่งที่เกิดมา
อืม อืม
นั้นก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
พระพุทธเจ้าให้วิธีการป้องกันภัยไว้ในใจเราหมดแล้วอ่ะ เพียงแต่เราอ่ะจะใช้มันหรือเปล่าแค่นั้นเองอันนี้ในมุมของเรานะคะ
ครับ
อืม อาจารย์ยิ่งศักดิ์
และอาจารย์นะครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก่อนไหมหรือ
ใคร
อาจารย์ตื่นยัง
อาจารย์ก่อน
ทำไมฉันต้องออกความเห็นด้วยเหรอ
เอาต้องออกสิ
อันนี้ก็เป็นคนรับฟังที่ดีอะค่ะ
รับฟังอย่างเดียวมันเราต้องพูดด้วยจ้า
เอาเหรอ
อาจารย์เจ็บปากหรือใครเย็บปากไว้
ไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้เย็บ แต่คนที่หน้าเย็บปากก็คือแกละหมอปลา เดียนคิดอย่างนี้นะคะเดียนเดียนขอบคุณครูเงาะค่ะเดียนมีความรู้สึกว่าเราได้อะไรจากครูเงาะเยอะ
อืม
แล้วก็มันเป็นอะไรที่ตรงกับคำว่าสิ่งที่พระพุทธองค์สอนมาแล้วฉันก็เชื่อมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เพิ่งสิ่งแปลกใหม่มนุษย์มันเต็มไปด้วยกิเลสอีเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นแต่ใครจะไปตีไข่ใส่ข่าวให้มันกระพือให้มันมันกระทั่งทุกช่องต้องมีแต่เรื่องพันอย่างนี้อันนี้มันอยู่ที่ความนิยมมันอยู่ที่เทรนด์มันอยู่ที่กระแสเดียนไม่โทษโซเชียลมีเดียค่ะเดียนว่าโซเชียลมีเดียดีมากถ้าเปรียบโซเชียลมีเดียก็คือหนังสือพิมพ์ถ้าเป็นเรื่องสมัยเก่าเดียนก็ต้องวิ่งไปซื้อหนังสือพิมพ์แต่เช้าทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มีหนังสือพิมพ์กว่าจะรู้เรื่องต้องเอาเขียนแล้วก็ใส่ขานกพิราบบินไปส่งเหรอคะมันหมดยุคแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าโซเชียลมีเดียเดียนไม่โทษเพราะโซเชียลมีเดียมันทำให้เกิดการกระพือการเป็นตัวอย่างแล้วแต่คนจะมองแต่เดียนมีความรู้สึกว่าเดียนขอบคุณโซเชียลมีเดีย
อืม
แต่ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์เหตุเกิดขึ้นสมมติหมอปลาเป็นผู้ชายที่เลวมาก ผู้หญิงคนหนึ่งท้องแล้วก็ยังไปมีอีกหนึ่งคนเป็นต้นเหตุให้เขาลุ่มหลง กระซิบหูคนนี้ทีกูเลิกกับเมียคนนี้แล้วนะไปกระซิบหูคนนี้อีกทีนึงเออฉันรักเธอนะอย่างนั้นอย่างนี้ คือเดียนไม่รู้อะค่ะเดียนมีความรู้สึกว่าคนคนนั้น รวมถึงผู้หญิงและผู้ชายเดียนไม่โทษใครเลยปรบมือคนเดียวไม่ได้ ความเลวแบบนี้มันต้องทำด้วยกันสองคนเพราะมันต้องมีเรื่องของคำว่าการสอดใส่ มันถึงได้เป็นพันปัญหา
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องร่วมกันสองคนอีกคนนึงจะใส่อีกคนไม่ให้ใส่มันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องอ้าขาผวาปีกด้วยกันทั้งนั้นเดียนไม่โทษใครเลยเดียนมีความรู้สึกว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรที่ร่วมกระทำกันมาทั้งสองคนเพราะอะไรมันว่างมาก
อืม อืม
ถ้าคนเรานะคะอย่างเดียนเนี่ยเดียนตื่นตั้งแต่ตีสี่มาเช้าเดียนรีบไปทำรายการทีวีที่ช่องเจ็ด เดียนทำโน่นทำนี่เดียนวิ่งไปวิ่งมาเดียนนั่งทำงานอีกพรุ่งนี้เดียนก็ต้องรีบเข้าช่องตอนนี้เดียนก็นั่งคุยกับทุกคนเพราะเดียนรู้ว่าเรานัดแล้วแล้วเดียนเห็นป้ายโฆษณายิงว่าเราสี่คนจะพบกันเดียนคิดถึงทุกคนที่เขานั่งรอเรา เดียนป่วยเดียนก็บอกกับอาจารย์เบียร์ว่าเดียนจะอยู่ถ้าเรางานเยอะ
อืม
เดียนคงจะไม่มีเวลาไปนั่งคิดถึงการสอดใส่อะไรกับใครอะค่ะเพราะเดียนทำงานทั้งวัน และถ้าคนคนนั้นมีภาระมีความรับผิดชอบก็ต้องดูแลพ่อแม่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างก็คงไม่มีเวลาไปวุ่นวายกับคำว่าสิ่งเหลวไหลไร้สาระและสร้างปัญหาให้กับผู้คนเดียนมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเดียนมีความรู้สึกว่าถ้าใครก็ตามให้ความสำคัญกับชีวิตที่เป็นอยู่โดยปกติสุขและยังประโยชน์กับทุกลมหายใจก็จะไม่ไปฝักใฝ่ในสิ่งซึ่งมันไม่เกิดและเป็นอบายค่ะอันนี้เดียนพูดแบบภาษาที่เดียนไม่เก่งไม่เก่งแบบแบบธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเดียนพูดได้แบบนี้นะคะว่าเดียนอยากจะคิดอีกหนึ่งอย่างว่า
อืม
คือคนบางคนน่ะนะคะเขาหมกมุ่นนะคะ ถ้าเกิดมาหมกมุ่นป่วย มีฮอร์โมนเพศผิดปกติทุกวินาทีก็มีแต่ลมหายใจอยากที่จะมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ขาดสติไม่มีสมองไม่ไม่เรียนรู้ไม่มีธรรมะไม่มีพระในใจก็อยากแต่แต่จะคิดที่จะมีแต่แรงขับในทางที่ผิดไม่สนใจลูกใครเมียใครผัวใครเพียงแต่อย่างเดียวคือจะมีพฤติกรรมทางเพศอันนี้ก็คือมีแต่หัวไอ้นั่นนะคะแต่มันไม่มีหัวสมอง เพราะฉะนั้นคนแบบนี้เดียนก็มีความรู้สึกว่ามันคงห้ามอะไรเขาไม่ได้ถ้าเขาจะต้องทำแล้วเขาจะต้องเกิดแต่พอเราดูเขาเราก็อย่าไปผสมลงกดไลค์กดแชร์แล้วเราก็ไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์กับเขาแชร์ใหญ่เลยเดียนก็ว่าอันนี้มือเราก็ไปแปะเปื้อนสิ่งซึ่งไม่เป็นมงคลชีวิตเดียนคิดว่าดูเสร็จเนี่ยเราก็มาคุยกันแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้และแบ่งปันความรู้สึกของเราที่ถูกต้องให้กับคนอื่นเพื่อเป็นเขาเรียกเกราะป้องกันชีวิตของคนอื่นด้วยว่าอย่าไปเป็นแบบคนคนนั้นเรียนว่านะคะ
อืม อืม
ถ้าเขาผู้ชายคนนั้น กระทำผิดหรือใครก็ตาม เดินทางผ่านชีวิตมาจนอายุเจ็ดสิบห้าเท่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เดียนยังเคยนั่งนึกเลยว่าบางช่วงของชีวิตเดียนเสียเวลาจัง กับอะไรบางอย่าง
อืม
เพราะมันก็แค่นั้นแหละ ความสุขมันก็แค่ประเดี๋ยวประดาวแต่ทำไมเราให้ความสำคัญกับคนกับความรู้สึกที่เราต้องมีกับคนบางคนหรืออะไรอย่างไร้เหตุไร้ผลและไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเลยถ้าดึงเวลากลับได้จะดึงกลับแต่มันก็ดึงกลับไม่ได้ เพราะเดียนมีคนคนหนึ่งสอนเดียนบอกว่าทุกย่างก้าวของชีวิตคือประวัติศาสตร์ของชีวิต คนทุกคนย่อมอยากเล่าประวัติศาสตร์ของตัวเองในมุมดีคงไม่มีใครอยากจารึกประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายและยำตำบอนของตัวเองเก็บไว้ในก้นบึ้งของจิต ไม่กล้าที่จะเล่าให้คนอื่นฟังแค่นึกก็สะท้อนและเสียใจเด่นก็คิดว่าคนก็ไม่อยากจะเก็บสิ่งเหล่านั้นไว้เพราะฉะนั้นเราต้องบันทึก ประวัติศาสตร์ของชีวิตทุกพฤติกรรมที่เป็นสิ่งที่ดีเด่นมีความรู้สึกว่าเงาะทำดีหมอปลาทำดีอาจารย์เบียร์ทำดี เปรียบเสมือนทรัพย์สินเงินทองเดียนไม่ได้หยิบไปฝากในธนาคารแต่เดียนมีความรู้สึกว่าทุกวินาทีที่เดียนทำดี เดียนเก็บสั่งสมมันไว้มีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองแต่ฝากไว้ในธนาคารแห่งความทรงจำเดียนแก่เจ็ดสิบห้าเดียนมานั่งนึกถึงวันที่เดียนดีกับคนโน้นดีกับคนนี้นึกถึงวันที่เดียนอภัย
อืม
เดียนอโหสิกรรมกับสิ่งซึ่งหมอปลาด่าเดียนอย่างนั้นอย่างนี้เดียนก็ไม่เป็นไรค่ะปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเขาก็คิดได้เดียนมีความรู้สึกทุกครั้งที่เดียนถอนความทรงจำเหล่านี้ออกมาใช้เดียนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอะค่ะเดียนก็เลยมีความรู้สึกว่าคนบางคนไม่รู้ตัวหรอกนะคะว่าช่วงเวลานี้คุณกำลังทำพฤติกรรมที่เสียดายเวลาชีวิตและกำลังบันทึกพฤติกรรมอันเลวร้ายไว้ในจิตใจของตัวเองเขาถึงบอกไงคะว่าเออกรีดแผลนะกรีดได้ตรงนี้เดี๋ยวทาฮีรูดอยทาอะไรก็หายแต่ถ้ากรีดเข้าไปในใจคนคุณจะเอาอะไรไปลบคะ ยังมีความรู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนอยู่ด้วยกันคุณก็เกิดเป็นคนฉันก็เกิดเป็นคนหมอปลาก็ไม่ควรด่าทอฉันมากจนกระทั่งฉันเสียใจแล้วฉันก็ไปกรีดฝังไว้ในใจเดี้ยนเดี้ยนทรมานใจทุกครั้งที่เดี้ยนเห็นหน้าหมอปลาเงี้ยเดี้ยนว่าหมอปลาก็ไม่ควรทำเดี้ยนมีความรู้สึกว่าเราเกิดมาต่างไม่เคยรู้นะภพที่แล้วเราทำเวรทำกรรมทำอะไรกันไว้ทำไมภพนี้เราเจอกันพูดดีใส่กันไม่ได้หรอดีแต่ตะคอกดีแต่จะกัดกันเอะอะก็จะเอาค้อนมาทุบศาลพระภูมิบ้านคนโน้นบ้านคนนี้เดียนว่าเดียนไม่ทำอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่เดียนเดียนคิดจริงๆคือ เรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากการไม่ยับยั้งชั่งใจตนเอง และเดียนก็คิดว่าเขาไม่มีสติ เดียนคิดว่าพอเขาขาดสติอะเป็นแบบนี้และเดียนก็ยังคงคิดว่าใครก็ตามที่ว่างมากไปและใช้เวลาของตัวเองไปในสิ่งซึ่งไม่เกิดประโยชน์ควรหาสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์ อ่านธรรมะบ้างสวดมนต์บ้างเขาถึงบอกไงว่างก็สวดมนต์นะลูกนะว่างก็ไหว้พระนะอันนี้แม่ฉันนะนั่งว่างปุ๊บเนี่ยรอลูกกับแม่ฉันนะอายุเก้าสิบ แม่ฉันจบป สี่ภาษาอังกฤษไม่กระดิกแต่แม่ฉันมี iPad สองเครื่อง เครื่องหนึ่งแม่จะไม่ให้ใครจับเลยกดเข้าไปปุ๊บนะก็สวดทั้งวันพระอาจารย์โน้นพระอาจารย์นี้บางวันเขาก็นั่งแชร์ด้วยนะคะแม่ฉันจบป สี่แต่แม่ฉันใช้ iPad เป็นเธอคิดดูแล้วกันนะเวลาว่างของคนแก่เขายังทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้แล้วเดียนก็มีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่ออุบาสิกาอุบาสิกานุชนพนุช เขาเรียกฉันว่าลุงยิ่งเขาเรียกฉันเพราะว่าลูกเขาเรียกฉันว่าลุง เออลุงยิ่งลุงยิ่งกำหนดลมหายใจตัวเองสิเมื่อก่อนเดียนไม่เข้าใจอะไรกำหนดลมหายใจดูลมหายใจว่าลมหายใจกูจะไปดูได้ไงมันจะไปวิ่งตรงไหนเข้าในรูจมูกฉันแต่ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฉันว้าวุ่น ทุกครั้งที่ฉันเริ่มขาดสติ เดียนจะนั่งอยู่เฉยๆเดียนจะนั่งก่อนรวบรวมความรู้สึกให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตะเลิดเปิดเปิงตกแบบตะลึงพึงเพลิดกลับเข้าหาตัวเองและสิ่งเดียวที่ฉันรู้ว่าตัวฉัน อยู่กับฉันคือฉันรู้ว่าลมหายใจที่เข้าออกของฉันนั้นสั้นหรือยาว และถ้าเดียนรู้ตัวว่าเดียนกำลังสติยังควบคุมไม่ได้ลมหายใจเดียนจะสั้น และเมื่อใดก็ตามที่เดียนกำหนดลมหายใจของตัวเองให้ยาวขึ้นเดียนจะมีความรู้สึกจิตใจของเดียนกลับมาและเดียนก็เข้มแข็งขึ้นเรียนรู้ทุกอย่างฟังทุกอย่างในโลกใบนี้ก็ไม่เท่ากับเดินกลับเข้ามาในตัวเองเถอะค่ะเรียนรู้และควบคุมตัวเองค่ะเรียนเรียนรู้แค่นี้จริงๆค่ะเรียนไม่เก่งนะคะแต่เรียนได้จากการปฏิบัติตนเองค่ะหมอปลาเธออย่าทำ